อ้าวสบายดีพี่น้องป้องปายทุกคนเนาะ พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดพี่น้องมานก็อยู่บ่พี่น้องหวยลาวเฮาพี่น้อง ออกเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องนี่นี่นี่ เจ็ดห้าสี่แปดแปดสามพี่น้อง โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะออกแปดสามพัดว่าพี่น้องโอ้ยตายตายตายพี่น้องตาย ไผมานกันอยู่บ่พี่น้องมานกันอยู่บ่ เนี่ยมันก็มาอยู่พี่น้องถ้าอยู่เมืองลาวก็ถือว่าถูกเด้พี่น้องนี่ เนี่ยห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ข้างล่างอยู่เมืองลาวเนาะเนี่ยบอกภูมิให้วิ่งเห็นบ่เด่นสี่กับห้า เนี่ยเด่นสี่กับห้ามันออกอย่างพี่น้องออกสี่แปดข้างล่าง ในนี่แบบบ่มีเนาะพี่น้องเนาะบ่ภูมิบ่ได้จับคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะมีแต่สี่เจ็ดพี่น้องเนี่ย โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะในนี่ก็มีแต่สี่สามห้าสาม โอ้ยพี่น้องถือว่ากับถือว่ามามาแต่สี่พี่น้องแต่ว่า สี่แปดบ่มีเนาะพี่น้องเนาะถ้าใครไปวิ่งก็ถือว่าถูกเด้อพี่น้องนี่นี่นี่ออกสี่แปดนี่พี่น้อง นี่ สี่แปดล่างนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ สี่แปดล่างเอาภูมิให้วิ่งสี่นี่ สี่เจ็ด โอ้โหพี่น้อง น่าเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> จับคู่ให้บ่เบิดนะพี่น้องเนี่ยมีแต่สี่เจ็ด สี่สองสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด ดันบัดลืมสี่แปดพี่น้อง เนี่ยวิ่งสี่มันก็มาอยู่สี่เนาะพี่น้องเนาะสี่ห้าก็มานี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้า มาข้างล่างอยู่เมืองลาวเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เจ็ดห้าห้าเจ็ดอยู่เมืองลาวก็เอาเลขสองตัวหน้าเป็นข้างล่างไงพี่น้องเนี่ยก็ถือว่าเข้าพี่น้องเนี่ย เนี่ยสูตรนี้เดินดีพี่น้องเอ้ยสูตรนี้นะสิบกว่างวดบ่เคยหลุดพี่น้องมาตลอดนี่เนี่ย นี่พี่น้องนี่ บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องสูตรนี้นะสูตรง่ายๆนี่พี่น้อง <coughs> มาพี่น้องบัดนี้มาตามกันต่องวดวันที่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่สิบสี่บาทนี่พี่น้อง ตามกันต่องวดวันที่สิบสี่ ว่าสิได้เด่นตัวใดพี่น้องงวดวันที่สิบสี่ <coughs> หากระดาษกับพี่น้องเอ้ยกระดาษพอภูมิกระเบิดเลย บ่ค่อยมีกระดาษเลยพี่น้องเอ้ย มิกกระเบิดกระดาษกระเบิด บ่มีฮอดเงินซื้อกระดงกระดาษเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ็ดห้าสี่แปดแปดสาม <coughs> อ่ะลองลองหาสูตรก่อนพี่น้องลองหาสูตรก่อน แปดแปดสาม โอ้ยพี่น้องวันศุกร์มันสิบ่แม่นสิหนึ่งสองสองหนึ่งบ่น้อพี่น้อง อ่าได้เจ็ดสูตรนี้ได้เจ็ดพี่น้องได้เจ็ดเด้อเนี่ย สิบสองสิบหกยี่สิบสี่สามสิบสอง สามสิบห้า เอาได้เจ็ดแปดพอแล้วพี่น้องอ่ะ อันนี้ตกกันเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นอันนี้สูตรลองละสองสูตรนี่พี่น้องนี่ สูตรเห็นว่างวดก่อนครับ บาดนี้เอา นี่เด้อพี่น้องเอาหลักหน่วยนี่เด้อเอาสามนี่เด้อพี่น้อง สามบวกสามได้หกพี่น้อง หกบวกแปดพี่น้องบาดนี้ เท่ากับสี่ <coughs> เอาเด่นสี่ห้าคือเก่าพี่น้องเด่นสี่กับห้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เด่นสี่ห้าคือเก่าเด้อเด่นสี่บนล่างห้าคือเก่าพี่น้อง อ่า เด่นสี่กับห้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่สิบสี่กะ <coughs> มาบัดจับคู่นำกันพี่น้องบาดนี้ เด่นสี่กับห้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เด่นสี่กับห้าคือเก่าเนาะพี่น้อง จับคู่กันบาดพี่น้องจับคู่กันบาด อ่าสี่สามพี่น้องสี่สาม สี่ห้าพี่น้องสี่ห้า สี่เจ็ด สี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดเนาะ <coughs> ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด อ่ะ เอาได้สำนี้พี่น้องหกคู่เด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบสี่วันศุกร์นี่พี่น้องวันศุกร์ งวดวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้องวดวันศุกร์ นี่วันศุกร์วันที่สิบสี่ <coughs> อ่าพี่น้องเอามันตกกันเนาะพี่น้องเนาะตกกัน ตกกันเด้อพี่น้องเด้อตกกัน ตกกันเจ็ดแปด อันนี้ตกกันเด้อพี่น้องตกกัน นี่ กันเจ็ดแปดนี่ อ่ะ อ่ะมันก็มีสำนี้แหละพี่น้องงวดวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวภูมิมักตัวใดพี่น้อง บ่าวภูมิมักบ่พี่น้อง อ่ะเนี่ย อันนี้บ่าวภูมิมักเด้อเนี่ย บ่าวภูมิมักสามคู่ <coughs> เด่นสี่กับห้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะงวดนั้นก็เด่นสี่มันก็มาสี่แปดข้างล่าง เนี่ย เด่นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้เด่นบนล่าง นี่กันไว้เจ็ดแปดนี่พี่น้อง เจ็ดแปด ไอ้ที่ตกกันเด้อพี่น้องเด้อตกกัน <coughs> เอากันสามคู่เนาะพี่น้องเนาะกันไว้ อ่ะ อ่ะอันนี้ตกกันเด้อพี่น้องเด้อตกกัน นะ เห็นชัดบ่พี่น้องเห็นชัดบ่ นี่พากันเห็นชัดอยู่บ่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องเห็นพี่น้องเนี่ย อ่า แนวทางวันงวดวันศุกร์วันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้อง เนี่ย โอ้ยเนาะพี่น้องอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องสบายดี